สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้จะขอนำเสนอ สวัสดิการประกันกลุ่ม สวัสดิการประกันกลุ่มของบริษัท เอ เอ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า ท่านขึ้นไปนะคะ พนักงานไม่ต้องสำรองจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลตามวงเงินที่ท่านได้ทำให้กับพนักงานค่ะ ตัวอย่างนี้จะนำเสนอสวัสดิการประกันกลุ่มสำหรับพนักงาน ยี่สิบ ท่านขึ้นไป ไม่เกิน ห้าสิบ ท่านนะคะ นอกจากค่ารักษาพยาบาลแล้วค่ะ ท่านสามารถเพิ่มความคุ้มครองให้กับพนักงานได้ด้วย เช่น ความคุ้มครองผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ค่าทันตกรรม หรือความคุ้มครอง สี่สิบ โรคร้ายแรง สามารถเพิ่มเติมให้กับคู่สมรสและบุตรของพนักงานได้ค่ะ สวัสดิการประกันกลุ่มนะคะ มีประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุซึ่งครอบคลุมถึงกรณีเมาสุราจ่ายเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ ประกันกลุ่มของ เอ เอ นะคะ มีทั้งหมด ห้า แผนค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกแผนสลับฟันปลา เว้นแผนได้ประมาณ สาม แผนเท่านั้นนะคะ เบี้ยประกันนะคะ ต่อปีอะค่ะ ขั้นต่ำก็ สามพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบสี่ บาท สามารถพ่วงคู่สมรสและบุตรได้ด้วย อันนี้ในส่วนของผู้ป่วยในเท่านั้นนะคะ พนักงานสามารถซื้อความคุ้มครอง ค่ารักษาพยาบาลแบบคนไข้นอก ค่าทำฟัน สัญญาเพิ่มเติม สี่สิบ โรคร้ายแรงเพิ่มเติมได้ค่ะ เบี้ยประกันรวมทุกอย่างแล้วทั้งในและก็คนไข้นอกแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท จนถึง สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาท มีทั้งหมด ห้า แผนนะคะ แล้วคู่สมรสและบุตรก็สามารถพ่วงได้นะคะ ราคาตามหน้าจอนี้เลยนะคะ ในหมวดของ สี่สิบ โรคร้ายแรงค่ะ มีโรคมะเร็งและก็เนื้องอก กลุ่มโรคหัวใจ ระบบทางเดินหายใจการไหลเวียนโลหิตนะคะ รายละเอียดก็จะส่งให้ทางอีเมลกับคุณลูกค้า และคุณลูกค้าสามารถที่จะสอบถามกับตัวแทนได้ครอบคลุมถึงการบาดเจ็บ พิการทุพพลภาพนั่งกินนอนกินนะคะ คือคืออาบน้ำแต่งตัวทำอะไรไม่ได้เป็นบุคคลพิการทุพพลภาพ แล้วก็กลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง ระบบประสาทกล้ามเนื้อ แล้วก็การติดเชื้อที่รุนแรงนะคะ และทางบริษัท เอ เอ เราอะค่ะ ก็ยังมีการบริการช่วยเหลือด้านการเดินทางและการแพทย์ทั้งในและต่างประเทศให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยคุณลูกค้าจะต้องออกเองนะคะ เป็นการบริการให้เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะสามารถใช้ร่วมกับสวัสดิการประกันชีวิต เอ เอ ประกันสุขภาพ เอ เอ สวัสดิการประกันสังคม บัตรทองได้ใช้ร่วมกันได้ค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะค่ะ จ่ายตามจริงนะคะ ยกเว้นกรณีมีการเสียชีวิตเนี่ยทุนชีวิตก็จะจ่ายให้ตามที่ทำไว้ทุกกรมธรรม์แต่ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจะจ่ายตามจริง แต่ในส่วนของชดเชยรายได้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อกี่กรมธรรม์ก็ทุกกรมธรรม์ก็จะจ่ายให้นะคะ
ประโยชน์ต่อนายจ้าง หนึ่ง สร้างภาพลักษณ์ที่ดี รักษาและดึงดูดบุคลากรให้อยู่ในองค์กร สอง สร้างขวัญและกำลังใจให้พนักงานส่งผลต่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพ สาม ช่วยควบคุมและบริหารงบประมาณสวัสดิการ สี่ ค่าเบี้ยประกันสามารถนำไปหักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ ห้า ลดภาระของนายจ้างและฝ่ายบุคคลจากงานด้านสวัสดิการและค่ารักษา เพื่อนๆสามารถที่จะ ดูเอกสารโบรชัวร์ต่างๆที่จะใช้สมัครการทำประกันกลุ่ม ในใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิป รวยรวยเฮงเฮงค่ะ